สวัสดีครับพบกับช่องเด็กชายหมอกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะเดินทางไประยองฮินะครับ ไปดูรถขุดคูโบต้านะครับ ขนาด ห้าตันนะครับเป็นรถขุดมือสองนะครับ นี่ครับตอนนี้เวลาก็สี่ทุ่มนะครับเรากำลังจะเดินทางนะครับ นี่นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ของการเดินทางไกลนะครับ คูบ็อกนะครับ ไม่ต้องแวะปั๊มบ่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินทางก่อนครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนรถที่ อำเภอเมืองสงขลาอีกนะครับ เราไปกับ Fortuner Zing นะครับ ครับ บรรยากาศหน้าร้านภูพาณิชย์นะครับ เราจะไปหาสมาชิกใหม่มา ช่วยกันทำมาหากินนะครับ อืม ถูเลยถูเลยกินดอกแล้ว
แตกแล้วนึง
ดุมดุมดุม
ดูแล้ว
ดุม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 
ก็ถ้าเบื่อตุ่มนะนี่ คิดมือเลยแต่ยังเกลียวได้เกลียวได้
ในรถเดเล็กตัวไหนมานี่
ยังเกลียวมาบอก
ไม่มี
เอา
มีแกยึดอีกในรถนู่นเลยตั้งไว้ก่อนตั้งไว้พื้นเลย
ซื้อไปซื้อไปก่อนนะซื้อไปมา
นี่ครับตอนนี้ก็ถึงระยองแล้วนะครับกำลังลองรถนะครับ เดี๋ยวไว้เลยวัน
เหลือไหนเราไปเลย
เดี๋ยวเลย
โลได้วันที่
นี่นะครับคนดูรถเรานะครับ ตอนจำได้ก็
แต่ถ้าได้ความ แต่ก็ตก เออมันดู กาวเกี่ยวกับจ้า ลูกค้าเก่าเขา ทำอะไรอยู่
บอกแกว่ามันอยู่ลิ้นมันแต่มันนี่
โอ้
เทนา
หลังจากปิดหลับเอาปิดหลอดจับ
เดินลุงครั้ง
อ๋อมันต้องพามาตรงนี้คนใช่ไหม
มันมันต้องมาบางแสนลาว
อ่า
มาไปถึงชนลาว ไปโป้ยเสียนยงน้อย โอ้คนมาก
ไป
ปอปอ
ลำที่
คน นี่นะครับเราก็มาเที่ยวทะเลนะครับหลังจากไปดูรถจบมาแล้วนะครับ เที่ยวทะเลหาดบางแสนนะครับ